วันนี้จะพามารู้จักกับอาร์เน่ สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีม อาร์เน่ สล็อตเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ สมัยค้าแข้งนั้นเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก โดยทีมที่ดันเขาขึ้นมาค้าแข้งแถมยังลงเล่นให้มากที่สุดก็คือ FC โซวเลอร์นั่นเอง ก่อนที่ต่อมาอาร์เน่ สล็อตจะย้ายไปเล่นให้อีกหลายทีมในลีกเอเรเดวิซี สมัยเป็นผู้เล่นเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่โดดเด่นหรือโด่งดังสักเท่าไหร่ เอาเข้าจริงสล็อตไม่เคยติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์เลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ แต่มันตรงข้ามกันกับการทำงานในฐานะเฮดโค้ชและผู้จัดการทีมอย่างสิ้นเชิง หลังจากแขวนสตั๊ดในปี 2013 สล็อตเริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในงานโค้ชก่อนจะรับงานหัวหน้าโค้ชครั้งแรกกับทีมคัมบรูทีมในดิวิชั่น 2 ของลีกดัตช์เมื่อปี 2016 ช่วงกลางฤดูกาล และในปีแรกเขาก็เสกคัมบูทีมจากอันดับ 14 มาจบฤดูกาลด้วยอันดับ 3 เรียกว่าเกือบจะได้เลื่อนชั้นตั้งแต่ปีแรกที่เข้าคุมทีมเลย แต่แทนที่จะสานต่อที่คัมบู สล็อตเลือกย้ายไปเป็นมือขวาในทีมเอเซอักมา ก่อนที่ 2 ปีต่อมาจะขึ้นเป็นหัวหน้าโค้ชคุมเอเซอักมาเต็มตัว สล็อตสร้างผลงานในฐานะเฮดโค้ชได้สุดยอดจนเตะตาทีมอย่างเฟียนูร์ดและเมื่อเฟียนูร์ดทาบทามมา สล็อตก็ไม่ปฏิเสธโอกาสนั้น ที่เฟียนูร์ดสล็อตพาทีมจบปีแรกด้วยอันดับที่ 3 และปีนั้นยังพาเฟียนูร์ดเข้าชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกับโรม่าด้วย แต่ก็เป็นเพียงแค่รองแชมป์ สล็อตเริ่มถูกจับตามองมากขึ้นในแง่แท็กติกการทำทีมที่เน้นบอลบุก เล่นบอลบนพื้น และเพรสซิ่งสูงกดดันคู่แข่ง ปีต่อมาด้วยแท็กติกของเขา สล็อตก็พาเฟียนูร์ดคว้าแชมป์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล 2022-2023 และถือเป็นแชมป์ครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมด้วย ส่วนสล็อตเองก็คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของลีกดัช 2 ปีติด แม้ในปีต่อมาเฟียนูร์ดจะสะดุดเป็นได้แค่รองแชมป์แต่สไตล์ของเขาก็เป็นที่เลื่องลือไปถึงทีมงานของลิเวอร์พูล ตอนนั้นมีกุนซือชื่อดังหลายคนที่สื่อคาดว่าจะมารับงานต่อจากเจอร์เกนคล็อปไม่ว่าจะเป็นชาบี้อลองโซ โรเบโตเดแซบีหรือแม้แต่รูเบนอโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปัจจุบันก็เคยเป็นแคนดิเดตมาก่อน สุดท้ายคล็อปก็ประกาศกลางสนามในวันอำลาว่า ผู้ที่เขาจะคายตะขาบให้ก็คืออาร์เน่สล็อตแห่งแดนกังหันลมนั่นเอง ย้อนไป 8 เดือนก่อน ต้องมีแฟนบอลหงแดงไม่มากก็น้อยแอบแคลงใจในความสามารถของผู้จัดการทีมคนนี้แน่ๆ แต่คนจริงเขาใช้ผลงานในสนามพิสูจน์แทนคำพูด และตอนนี้คงไม่มีใครสงสัยในชายที่ชื่อว่าอาร์เน่สล็อตอีกต่อไป